สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เอฟซี เป็นจั่งใดน้อ หวยไทยเฮ็ดเส้นแล้ว หวยลาวยังมาเฮ็ดเส้นอยู่เนาะพี่น้อง มุ่น <coughs> หัวใจมุ่นปานเตะเห็ดพี่น้องเอ้ย หัวใจน่ะ นึกว่าจะมีโชคทั้งลาว ดันผิดทุกอาจารย์พี่น้อง บ่น่าให้อภัยเลย <laughs> ยายจีเว้าอาจารย์บอกอาจารย์ เป็นหยังคือผิดพร้อมกันเบิด เบิดทุกอาจารย์ในช่องยายจีน่ะพี่น้อง เป็นประวัติการณ์เลย แต่อย่างบ่ผิดก็ยังเคยมีผู้เข้าอยู่เนาะจ้ะ อันนี้ผิดเบิดเลยพี่น้อง บ่เข้าจักอาจารย์พี่น้อง เป็นจั่งใดน้อ มุ่นปานเตะเห็ดเด้ ยายจีว่า อาจารย์เอ้ย สิจั่งใด เพิ่นว่า อาจจะ ก็ขอโทษขออภัยเอฟซีเด้อจ้า เพิ่นว่า จั่งใดมันก็เป็นสูตรเนาะ เทื่อมันเข้ามันก็เข้าติดติดกันน่ะเด้ เพิ่นว่า ก็เทื่อมันมีผิดมันก็มีผิดบ้างทุกอาจารย์น่ะล่ะ เพิ่นว่า เดี๋ยวเอาตั้งใจใหม่ ดูใหม่ แต่เพิ่นว่าซี้นะ ดูใหม่ แล้วก็ติดตามใหม่ ก็แล้วกัน เพิ่นว่า อาจารย์ว่าจั่งซี้นะ จั่งใดเนาะ ก็ขออภัยหลายๆ เด้อ ไผก็บ่อยากให้ผิดเด้อพี่น้อง ไผก็อยากให้มันปังๆ แต่เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง มันมาปัง มันบ่ แบบว่าจั่งใดล่ะ ถ้าน่าสิปังให้แหน่ เพราะว่าไทย <coughs> ก็หลุดไปแล้ว เป็นหยังลาวก็คือบ่ปังให้ซี้นะ ยายจีเลยว่าเพิ่นจั่งซี้นะ อาจารย์ก็ โอ้ย ยายจีเอ้ย สิให้เฮ็ดจั่งใด <coughs> ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้อง ไอบ่เซาเด้อ สิเฮ็ดจั่งใดยายจีมันก็ตามสูตรเนาะ เพิ่นว่าซี้แหละ สูตรผิดมันก็ต้องผิดนั่นแหละเนาะ เอานะ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่พี่น้อง อาจารย์เพิ่นก็ขออภัยแหละเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ อาจารย์เพิ่นก็แฮ่งอยากให้มันเข้าทุกงวดแหละพี่น้อง บ่มีไผอยากให้มันผิดดอกเนาะ อาจารย์ผู้ใดสิทำสูตรมาก็ลุ้นเด้พี่น้อง ลุ้นโตโกงคือกันว่า โอ้ย งวดนี้จะเข้าบ่น้อ จะเข้าบ่น้อ เพิ่นก็บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ลุ้นเนาะ เพิ่นก็ลุ้นคือกัน แต่มันผิด มันก็ต้องผิดจั่งซี้นะจ้ะ เอาเด้อ เดี๋ยวยายจีจะให้เบิ่งเนาะจ้ะ อาจารย์ จั่งใดก็ต้องแนะแนวให้กันเบิ่งคือเก่าเนาะพี่น้อง <coughs> ชี้แจงให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะ หวยออกเนาะจ้ะ 37 31 19 เบิ่งแหน่ติล่ะพี่น้อง 7 เพิ่นก็ นี่อาจารย์กอบ 7 9 เพิ่นก็มาเป็นหลักหน่วยซะติ บาดนี้ก็บ่แม่นเป็นหลักสิบเนาะพี่น้อง ก็ผิดไปเนาะจ้ะ อาจารย์เกียงสูตรใหม่เนาะ เริ่มสูตรใหม่เพิ่นก็บ่เข้าเนาะจ้ะ 4 กับ 5 เนาะ ถ้าเป็นตัวเด่นกับอาจารย์เกียงเพิ่นก็บ่ชนกันเนาะจ้ะ ชนกันก็บ่เข้าจั่งซี้นะจ้ะ หลักร้อยอาจารย์กอบ ยายจิกะอาจจะบ่ให้เด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นก็เด่น 9 กับ 4 แต่มันก็มาเป็นหลักหน่วยบนเนาะจ้ะ มันไม่เป็นหลักร้อยเนาะ ก็ผิดไปเนาะพี่น้องจ้ะ เอาใหม่พี่น้อง เอาใหม่ ขอโทษหลายๆ ขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ ผิดเบิดทั้งทุกอาจารย์ ทั้งอาจารย์เกียง อาจารย์กอบ อาจารย์นิว ยายจิก็ผิด ทำไมโหดร้ายจังเลยเนาะ โหดร้ายขนาดเลย แทนที่จะให้มีกำลังใจทางลาวนี่ก็บ่ได้เนาะ ตำลาวก็ไม่ได้ ตำไทยก็ไม่ได้ โอ้ย หมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้อง 2 3 4 เนาะ วันที่ 4 ทีนี้นะ พี่น้องเพิ่นก็ติด ถูกกันมาติดต่องวดมาก็หลายงวดเนาะพี่น้อง มันก็มีผิดมั่งเนาะจ้ะเนาะ เป็นของธรรมดา 4 มิ.ย. 68 โอ้ย ยายจิก็จะเป็นแฮงบ่สบายอยู่ จะเป็น <clears throat> ลมให้ได้พี่น้อง จักอิหยัง นอนกลางคืนกะบ่ เวลากลางเว็นกะพออยู่อยู่เด้พี่น้อง กลางคืนน่ะมัน โอ้ย นอนบ่หลับเลย นั่งจนจะแจ้งพี่น้อง นั่งหลับเอา พอเอนนอนลงปุ๊บนี่เพิ่นจะไอเด้พี่น้อง หาหมอก็ไปแหละ ยายจิก็ดี เพราะว่าตอนนี้ยายจิสมุนไพรยายจิกะบ่ได้กิน โอ้ย เกือบเดือน เป็นเข้าเป็นเดือนเลยพี่น้อง ยายจิบ่ได้สั่ง ถ้ามีสมุนไพรยายจิกะกินสมุนไพรนำ ยายจิกะหายฟื้นแป๊บเดียวเด้พี่น้อง ยายจิกะบ่ได้สั่งช่วงนี้ มันก็มีเหตุจำเป็นเนาะ โอ้ย จำเป็น เงินมันก็หมุนหลายที่หลายทางเนาะพี่น้อง มันมีทางใช้ ทางใช้จ่ายเฮาเนาะ มีค่าใช้จ่ายหลายจ้ะ อ.กอบ อ.กอบ อ.นิว อ.เกียง อ.เกียงอยู่นำกันนี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ยายจิก็ อะไรยายจิ อ.กอบได้ 2 4 6 อย่าท้อเด้อพี่น้อง เบิ่งเป็นแค่แนวทางเด้อจ้ะ 2 4 6 อ.นิวได้ 6 7 3 5 อ.เกียงได้ 4 กับ 5 นี่นะมาเลยเด้พี่น้อง ไปกันมากันเลยเด้จ้ะพี่น้อง เข้าสามัคคีกันเลยเด้พี่น้อง วันนี้ งวดวันที่ 4 นี่เพิ่นจะสามัคคีกันเลยเด้พี่น้อง อ.เกียงน่ะไม่ปักหลักนะ แต่เพิ่นก็ไม่ปักหลักเนาะจ้ะ เพิ่นก็สามัคคีกันเลยเด้พี่น้อง กับอาจารย์กอบ อาจารย์เกียงนะ รู้สึกว่าจะมานำกันเลยเด้จ้ะ ดูซิว่างวด 33 จะปังไหม แต่ละอาจารย์เนาะ จ้ะ แต่ละอาจารย์จะปังไหมจ้า เดี๋ยวดูก่อนนะ สายหลักสิบบนล่างเนาะจ้ะ อ.กอบ 33 เนาะ งวดที่ 33 อ.นิวงวดที่ 32 อ.เกียง ยายจิไม่ได้ทำสถิติไว้เนาะ ตัวชนสองอาจารย์ก็จะมี 6 จะมาไหมพี่น้อง 6 แล้วก็ 4 กับ 5 ก็มาชนกับอาจารย์เกียง ยายจิจะขีดแบบนี้ให้เด้อจ้ะ เพราะอาจารย์เกียงเขาไม่ปักหลัก ไม่ปักหลักหน่วย ร้อย สิบ มาหมดจ้ะ บนล่างหกตัว สี่ตัว แล้วก็สองตัวบน เพิ่นก็จะมาอยู่แล้วจังซี้นะจ้ะ เพราะฉะนั้นน่ะเพิ่นเป็นหลักก็ได้ แล้วก็เพิ่นเป็นทุกหลักก็ได้ เพิ่นก็มาชน 4 กับ 5 ของอาจารย์กอบและอาจารย์นิวทั้งสองอาจารย์เด้อจ้ะ เพราะฉะนั้นยายจิจะเขียนตัวเด่นเนาะจ้ะ เด่นชน ชนเด่นเนาะ งวดนี้คือ 6 เนาะจ้ะ เอารองไปเลยเนาะจ้ะ รอง 4 กับ 5 ยายจิจะทำแบบนี้ให้เนาะจ้ะ อันนี้คือเด่นเด้อจ้ะ รอง จ้า ยายจิขอขอบคุณอาจารย์ทุกอาจารย์นะจ๊ะ ให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ ยายจิว่างวดนี้ มันได้ 4 นี่ ยายจิว่าเข้าเด้พี่น้อง เบิ่งเด้อจ้ะว่ามันเป็นจั่งใด แล้วยายจิก็บ่อยากให้เนาะจ้ะ เป็นเลขหลักร้อยของอาจารย์กอบเนาะจ้ะ ยายจิน่ะจะหยุดให้เด้อจ้ะ จะมาก็ให้มันมาเลยเนาะพี่น้อง จ้า ขอให้เอฟซีจงโชคดีนะจ๊ะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายจิด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า